สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งโอเคครับวันนี้เป็นโจทย์ข้อที่15แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นำสารละลาย A B C และ D นะครับที่มีความเข้มข้นเท่ากันมาทดสอบสมบัติการนำไฟฟ้าโดยดูความสว่างของหลอดไฟ และการเปลี่ยนสีของกระดาษลิตมัสได้ผลการทดลองดังนี้โอเคนะครับนี่คือข้อมูลที่เขาให้มา จากนั้นครับโจทย์ที่เขาถามสำหรับข้อนี้เลยก็คือ ตัวละลายในสารละลาย A B C และ D ข้อใด เป็นไปได้ งั้นการที่เราจะตอบสำหรับข้อนี้นะครับก็แค่ไปดูครับว่า A เนี่ยมันเป็นสารประกอบจำพวกไหนนะครับแล้วก็เราก็มาไล่ช้อยแล้วก็ลองตอบดูนะครับว่าข้อไหนตัดได้หรือว่าข้อไหนตอบได้ ก็มาเริ่มกันเลยครับสำหรับ A นะครับหลอดไฟสว่างเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่าหลอดไฟสว่างนั่นหมายความว่าสาร A เนี่ยมันสามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ และสารที่แตกตัวเป็นไอออนได้นะครับก็จะมีกรด มีเบสและก็มี เกลือนั่นเอง มีสาร3ประเภทนี้แต่เมื่อเราไปพิจารณาต่อครับเขาบอกว่ากระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงนั่นหมายความว่าถ้ากระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากน้ำเงินเป็นแดงนะครับแน่นอนมันคือ กรดถูกไหม โอเคนะครับตอนนี้เราได้แล้วถ้าเป็นครูครูทำข้อสอบเมื่อครูทราบว่า A เป็นกรดครูก็มาไล่ดูเลยครับว่า A ข้อไหนเป็นกรดบ้างอย่างเช่นกอไก่นี้กรดอะซิติกถูกต้องขอไข่ครับกรดซัลฟิวริกถูกต้องคอควายกรดไฮโดรคลอริกถูกต้องครับข้อ4งองูเบสนะก็ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่ามันเป็นแอมโมเนียแบบนี้ครับครูก็จะตัดได้เหลือกอไก่ขอไข่คอควายครับ มาดูสารละลาย B ต่อครับ B เนี่ยหลอดไฟสว่างก็แน่นอนครับมันก็ต้องเป็นกรดเบสหรือไม่ก็เกลือนั่นเอง แล้วเขาบอกว่า กระดาษลิตมัสไม่เกิดการเปลี่ยนสีถ้าไม่เกิดการเปลี่ยนสีนั่นก็หมายความว่า กรดกับเบสตัดทิ้งเหลือแค่เกลือถูกไหมครับ และเกลือในที่นี้ก็คือเกลือที่เกิดจากกรดแก่เบสแก่นะครับหรือว่าเป็นเกลือกลางนั่นเองนะครับที่มีฤทธิ์เป็นกลางนะครับ เราก็ไปดูครับเกลือที่มีฤทธิ์เป็นกลางนะครับมันก็เกิดจากกรดแก่เบสแก่ ก็ไปดูครับ ดู B นะดู B ต่อเกลือที่เกิดจากกรดแก่เบสแก่ B นี่คือถูกต้องนะครับมาจาก NaOH กับ H2SO4 อันนี้ใช่เลย KNO3 ก็มาจาก KOH กับ HNO3 อันนี้ก็ถูกต้องนะกรดแก่เบสแก่ AgCl ครับ AgCl นี้เป็นยังไง ไม่ใช่นะครับ อันนี้เนี่ยปกติแล้ว silver chloride เนี่ยมันจะเป็นของแข็งนะครับ มันจะไม่เกิดการละลายนะ ดังนั้นเนี่ยข้อนี้คือตัดทิ้งได้เลยนะครับ ส่วน NaCl เราก็ไม่ต้องไปพิจารณาแล้วถูกไหม เพราะข้ององูเนี่ยเราตัดทิ้งแล้วครับเดี๋ยวครูกาทิ้งออกก่อน ไม่ต้องไปดูแล้วนะ แล้วก็เราก็ตัดคอควายทิ้งได้นะครับ ตัดที่ AgCl เพราะว่ามันไม่ได้ละลายนะครับ เหลือแค่ กอไก่กับขอไข่แค่นั้นเองครับ เนี่ยเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ข้อแบบนี้นี่คือถือว่ามันง่ายมากๆเลย ต่อมาครับ ดูสาร C ต่อครับ หลอดไฟสว่างเหมือนเดิม แล้วก็กระดาษลิตมัสเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีน้ำเงิน ก็แน่นอนครับ ถ้าแดงเป็นน้ำเงินมันคือ เบสนั่นเอง ถูกไหมมันเป็นเบส ก็ไปดูครับ เป็นไงกอไก่กับขอไข่สาร C ตัวที่เป็นเบสครับโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ถูกต้องครับ KOH C2H5OH อันนี้แอลกอฮอล์หรือว่าเอทานอลถูกไหม ถ้าเป็นเอทานอลนี้คือไม่ใช่ถูกไหมครับ มันไม่ใช่เบส มันเป็นแอลกอฮอล์ก็ตัดทิ้งครับ ข้อนี้เราก็ตอบได้เลยครับว่าตอบ กอไก่ โอเคนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าทำต่อนะ ถ้าสมมุติว่าทำต่อ ข้อดีครับหลอดไฟไม่สว่าง แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีครับคำว่าหลอดไฟไม่สว่าง แสดงว่าเป็นสารที่ไม่สามารถแตกตัวเป็นไอออนได้ ปกติแล้วนะครับ แล้วก็ ไม่เปลี่ยนสีด้วย แตกตัวเป็นไอออนก็ไม่ได้ กระดาษลิตมัสก็ไม่เปลี่ยนสีแสดงเป็นกลางนะครับ ก็จะเป็นสารจำพวกของส่วนมากนะ จะเป็นพวกของแอลกอฮอล์หรือไม่ก็พวกของน้ำตาลนะครับ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาดูนะครับ D ของเราตรงนี้เนี่ย 42H 22O 11 ตรงนี้คือน้ำตาลชัวร์ๆเลย ดังนั้นข้อนี้นะครับก็ยิ่ง confirm ครับว่าตอบข้อกไก่ โอเคนะครับ ข้อนี้ง่ายมากๆเลย หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้อถัดไปเลยครับ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย